เพจผู้แปล เคล็ดวิชามหาเซียน
ส่งเอกสารตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้กำลังอพยพพนักงาน อะไร อพยพทำไม แกเรียกคนมาช่วยเหรอ ไม่ต้องตกใจหรอก ต่อให้มันเรียกคนมาช่วย ทุกคนที่มาก็ต้องคุกเข่าต่อหน้าคุณชายอยู่ดี
เดี๋ยวมันก็จะได้รู้ว่า
ฉันคนนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน นั่นสินะครับว่ามันเห็นว่ากำลังเสริมที่เรียกมา ช่วยอะไรมันไม่ได้ มันจะทำหน้าตลกขนาดไหนนะ เฮ้อเฮ้อดีจริงๆที่มีคุณอาเหลย แกนะอยากทำอะไรก็ทำเถอะ
อย่ามาชี้ฉัน เหมือนแกจะเข้าใจอะไรผิดไป คิดว่าจะมีคนปกป้องแกได้จริงๆหรอ ไม่ว่าจะเหลยเซียนเตาหรือตึกนี้ ไม่มีอะไรคุ้มครองแกได้ทั้งนั้น
เอ๊ะ ลมมันแรงดีนะ คุณชายสาม กล้าดีนักนะ บังอาจ เอ๊ะ ทำไมแรงเยอะขนาดนี้
ไม่คิดว่ามันจะมีลูกน้องที่เป็นยอดฝีมือขั้นเหนื่อยจริงด้วย เทียบกับฉันแล้วไม่ได้ด้อยกว่าเลย
เฮ้อเฮ้ออย่าเข้าใจผิดซะล่ะ พอดีเจ้านายฉันมีอะไรจะถามแก ฉันก็เลยยังฆ่าแกไม่ได้ ฝีมือสูงส่งอย่างนายทำไมต้องตามเลียตูดรับใช้ไอ้กระจอกอย่างจ้านอูชิงด้วย ถ้าเราร่วมมือกันเชิญว่าเต้าก็สู้ไม่ได้ มาครอบครองตรงไห่ไปด้วยกันดีกว่าไหม ถุย แก ได้ ในเมื่อฝ่ายแกก็มียอดฝีมือขั้นเหนื่อยจริงเหมือนกัน งั้นฉันยอมแพ้ให้มันจบๆไป ตกลงไหม
คนชั้นสูงอย่างพวกแก สุดท้ายแล้วก็ดีแต่พึ่งพากำลังเหยียบหัวคนอื่น พอรู้ว่าตัวเองกำลังจะเสียประโยชน์ ก็ทำตัวทุเรศทุรังน่าสมเพชยิ่งกว่าคนต่ำต้อยอีกนี่นะ
คุณเหลยทำไมต้องเจรจาอะไรกับมันด้วย มันทำผมเกือบตายเลยนะ คุณต้องแก้แค้นให้ผมสิ แกคิดว่าแกชนะแล้วจริงๆเหรอ ฉันก็แค่อยากจะให้มันจบเรื่องไปเท่านั้น อย่าลืมนะว่าฉันมีดาบอยู่ด้วย ดาบนี้คือแร่ไวเวเนียมจากวากันดา ทนทานไม่แตกหักง่ายๆหรอก โอชิงอย่าวู่วาม <coughs> พอเถอะอูชิง ฉันแก่แล้วตายไปก็ไม่เป็นไร แต่ซิงซิงยังเด็กอยู่มาก
ไม่ต้องห่วงครับคุณลุง ก็แค่กำจัดพวกชั่วๆกลุ่มหนึ่งทิ้งไป ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก
เอ๊ะนึกว่าอยู่บนตึกอยู่ดีๆมาอยู่ข้างล่างได้ยังไงเนี่ย หมอนี่โง่หรือเปล่าเขาอุตส่าห์ให้โอกาสจบมันไม่ยอมจบแถมยังคิดว่าตัวเองจะกำจัดพวกเขาได้อีก ชื่อเสียงของคุณเลยใครก็รู้ดีจ้านอูชิงพึ่งพาฝีมือของลูกน้องทำธุรการขนาดนี้ศพไม่สวยแน่ เดี๋ยวเราค่อยๆกล่อมให้ผู้ชายคนนี้จับตัวจ้านอูชิงไว้ทั้งหมดก็จะอยู่ในการควบคุม
ว่ามาสิอยากตายยังไงไม่ต้องมัวคิดเรื่องอื่นทางเคอไม่ทำอะไรหรอก
อะไรนะแกดูถูกฉันขนาดนี้เชียวเหรอฉันจะทำให้แกตายทั้งคุกเข่าต่อหน้าฉัน
อ๋อเหมือนว่าแกจะยังไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้าอยู่กับอะไร
ฮ่าฮ่าฮ่าไปตายซะ ยืนอยู่เฉยๆก็ควบคุมสรรพสิ่งได้แกเป็นขั้นจงสือ แต่แกสู้ฉันไม่ได้หรอกฮ่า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  เอ๊ะไวเบเนียมหักได้ยังไงซื้อดาบจากวากันดาไม่น่าสั่งซื้อออนไลน์เลย ว้า
เมื่อกี้แกบอกว่าจะให้ฉันคุกเข่าต่อหน้าแกเหรอ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไว้ชีวิตฉันด้วย
ได้สิ ทีนี้เป็นตาพวกแก
อ๋อเทพนักฆ่ามันเป็นเทพนักฆ่าชัดๆฉันไม่ควรออกจากคุกเลยทำไมฉันถึงคิดไม่ได้ว่าไม่ควรออกมาจากคุก อยากจะต่อยหน้ามันมาตั้งนานแล้วยังจะหนีไปไหนอีก ผมผิดไปแล้วผมผิดเอง
คุกเข่าลงตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาหมดหวังหรอกนะ
หมายความว่ายังไง โอ้ดูนั่นสิเฮลิคอปเตอร์มาจากไหนอีกแล้ว พวกเขาทำอะไรกันดูไม่เหมือนมาช่วยใครนะ หรือว่า แกกล้าทำขนาดนี้เชียวเหรอรู้หรือเปล่าว่าแกจะต้องได้รับผลยังไง
โรงแรมนี้ไม่ได้ตั้งอยู่ในเขตชุมชนพนักงานก็อพยพออกหมดแล้วฉันจะต้องรับผลอะไรล่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้อยากจะใช้วิธีเอิกเกริกแบบนี้หรอกเสียงมันดังเกินไป แต่แกนั่นแหละที่เป็นคนจุดประกายให้ฉัน ถ้าได้ทำลายสิ่งที่แกหวงแหนที่สุด ให้มันป่นปี้ไปต่อหน้าต่อตา จะสนุกแค่ไหนกันนะ
ไม่นะ นี่คือหลักประกันเดียวที่ฉันจะใช้ชิงตำแหน่งประมุขคนต่อไปของบ้าน แกจะทำแบบนี้ไม่ได้